สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่างตั้มอีกแล้วนะครับ เรามาดูกันครับ รถคันนี้ฉีดน้ำฝนไม่ออกนะครับ ฉีดน้ำฝนหลังไม่ออกนะครับ ตัวนี้ครับฉีดน้ำฝนหลังไม่ออกไม่ไปด้านหลังนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ เรามาดูครับ นี่ครับ อันนี้ตัวอะไร นี่ครับ เข้ามาได้ยังไงครับ หนูนะครับ ลูกหนูนะครับทำรังตรงนี้นะครับ ลูกหนูครับ ตัวนี้นี่ครับทำเพราะอะไรตัวนี้ครับ หนูเข้ามาทำรังในห้องในห้องผู้โดยสารนะครับ หนูกัดท่อยางไปแล้วนะครับ ดูครับ ด้านใน เป็นรังของหนูไปแล้วนะครับ เป็นรังของหนูไปแล้วนะครับ อ่า
นี่นะ
โอเคนะครับ นี่ครับ อ่า เรามาดูกันนะครับ มาดูด้านหลังครับ ตัวนี้ไฟเบรกไม่ออกด้วยนะครับ ดูครับ หนูเข้ามาทำรังหน่อยครับ นี่ครับ อีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับ ที่มันกัดนะครับ นี่ครับ สายท่อส่งน้ำไปด้านหลังนะครับ ดูครับ อาการหนูเข้าห้องผู้โดยสารนะครับ มาดูครับ สาเหตุที่ไฟเบรกไม่ออกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หนูกัดแล้วครับ ดีครับ ไม่ช็อตลงกาว ช็อตลงกาว ไฟสูงนี่ถึงกับไฟไหม้เลยนะครับ อืม ดูครับพิษสงของมัน นี่ พิษสงของหนูครับ กัดสายไฟแล้วครับ ดีครับ สายไฟยังไม่แตะโครงนะครับ ฟิว ฟิวขาดก่อนนะครับ ตัวนี้ลัดวงจรครับ ดูครับ โอ้โห ดูนะครับ โอเคครับ อาการไฟเบรกไม่ออกซ่อมที่ไหนไม่ได้สำหรับ ซูซูกิ สวิฟท์ นะครับ สอบถามติดต่อช่างได้นะครับ แก้ไม่ไปที่ไหนแก้ไม่จบปัญหานะครับ เข้ามาหาช่างเฉพาะทางได้นะครับ เข้ามาหาช่างเฉพาะทางได้นะครับ นี่ครับ ดูครับ อ่า ตัวนี้เป็น สวิฟท์ หนึ่งจุดสอง นะครับ ปีสิบสอง ผมขอจบการ รายงาน หนู เข้าห้องผู้โดยสารเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีปัญหาเล็กๆน้อยๆทริคทำเองง่ายๆ ผมก็จะมานำเสนอใหม่นะครับ ขอบคุณครับสำหรับผู้ติดตาม ของขอบคุณผู้ Subscribe ทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ เก้า คนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ